สวัสดีครับ อยู่กับช่องจักกริช เต้ยสะเดิดลำเพลิน OFFICIAL ครับ กับบรรยากาศ ของการ เตรียมเช็คซาวด์กันครับ ตอนนี้นักดนตรีเขาก็ประจำตำแหน่งแล้วครับ ใกล้สิได้ระเบิดความมั่นแล้วพี่น้องครับ สักครู่สักครู่ ทีมงานอาจารย์เครื่องเป่าอยู่ข้างล่าง จัดเต็มเหมือนเดิมครับ จัดเต็มเหมือนเดิมความกับความสวยคือเก่าแล้วครับ ยาวไปเฮ้ายาวไป ถ้าแต่คนที่มาเบิ่งล่ะครับ
เดี๋ยวผมโทษนะเดี๋ยวผมที่ก๊อปปี้ PA มาวางถึงสองหน่วยแล้วผู้ใดบ่พอค่อยเอาขึ้นดีกว่า balance ไหมเนาะ
โอเคครับ
ครับ
กำลังไล่มอนิเตอร์
นี่ผมก๊อปปี้ PA มาวาง ออกหลังเอา
การซ้อม
PA มาวางครับลองเบิ่ง
ใจครับ
มันที่ใกล้เคียงเนาะ
มาวันที่หาเนี่ยเนาะ
คันอันไหนเบาบอกครับ
หากุมภาเนาะ 5 กุมภา
พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศการทำงานของเราครับวันนี้ การอิง มือกีตาร์ พอกับโลกครับจานเพชรกับจานทินครับ ด้านหลังกับจานเบิร์ดมือเบส
มาข้างหลัง จะเคาะของ
เอาอันนี้คือบ่ห้ามอะไร
ไอ้แท็กซี่แม่คอยไป
มันเล็งหลายเด้อผมเล็งแต่ผมก็เลยว่า
ไอ้นนท์
อ๋อ
ครับ
มันหอนน่ะ
มันหอน
ผมมามันเป็นนักกีตาร์ผมนี่
ครับไปรับ
นั่น
อะไรอยู่ในไลน์แล้ว ผมก็เลยไปก๊อปปี้มา
ไอ้
เอา
แท็กซี่
เดี๋ยวออกหลังเดี๋ยวผมบอกเช็คให้ ออกหลังให้ของก็เปลี่ยนหลายกว่า
ครับกำลังแก้ไขกันอยู่นะครับหลายๆอย่างให้มันลงทีครับ เพื่อความไพเราะ สมบูรณ์ หลักๆเขาก็เป็นเครื่องเป่าแล้วครับ บรรยากาศสิเป็นไปในนั้นพี่น้องนะครับก็รอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ทางไลฟ์สดนะครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ
ครับอาจารย์ให้กิน อันนี้คือที่เป็นเสียงหลักที่ผม เวลาผมโซโล่ผมจะบูนขึ้นนิดหน่อยเนี่ย
ครับครับ
ซ้ำยังกันเนาะเนาะ พอเพื่อนผู้ใดเนาะนี่ซ้ำยังกันเนาะนี่
เสียบเบอร์ไหนพี่ เสียบยัง
มีแผนบ่นี่มีแผนได้นี่ อีกจักน้อยพี่น้องครับรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ
โอ้เพื่อนพวกกัน จานจุ่มแดงกับรอดดิ
ตอนนี้ทีมงานกำลังวางอุปกรณ์กันอยู่นะครับเพื่อความสวยงามภาพออกมาดี ครับ
จุ่มไม่ได้ให้ผมผมจะไปนั่งฟังบอกนะผมฟังโทรศัพท์อย่างเดียว
เอาเฝ้าอำนาจที่ร้อยเช็คซาวเด้อ อำนาจร้อยเช็คซาว
น้อยก็จะได้เช็คเศร้ากันแล้วครับ
ตู้มอนิเตอร์เวลามีขยับ ท้ายมันมียันกันอยู่แล้ว
นี่เหรอ
ท้ายหลังปักมันน่ะ มันยันเวลา มีขยับนะ
เอาช่วงนี้ขออนุญาตเช็คซาวด์ก่อนนะพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก็แล้วกันครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอัปเดตเรื่อยๆก็แล้วกันครับกับการแสดงคำขึ้นนี่พี่น้องให้เบิ่งกันนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องจักกริช เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สักนิดก่อนครับสวัสดีครับ